ครับวันนี้ช่อง ผัวเมียและเหี่ยใจทุกท่านเนาะก็มาถึงยอดเขาแหลมปู่เจ้านะทุกท่าน เพื่อมา สักการะนะครับ ศาลพลเรือเอกพระเจ้าพระบรมบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวขึ้นไปสักการะพร้อมกันเนาะแต่ตอนนี้จะให้ชมวิวยอดเขานี้ก่อนทุกท่านเนาะ อ่ารถขึ้นมาได้ทีละคันเนื่องจากเขาสูงชันนะอันตรายทุกท่านเนาะ ก็ต้องขึ้นมาทีละคันนะครับตอนลงก็ลงทีละคันนะทุกท่านเนาะ เป็นเป็นในส่วนของกองทัพเรือทุกท่านเนาะ ก็วิวก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งเป็นทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะทุกท่าน ครับนี่เป็นทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะทุกท่านเนาะ ภาพอาจจะสั่นไหวนิดนึงเนาะเอาให้อันนี้ให้ดูนิ่งๆนะครับ นี่เป็นทะเลอีกฝั่งหนึ่งเนาะทุกท่านเนี่ย ทะเลอีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้เป็นศาล เสด็จเสด็จเตี่ยนะครับ นี่ครับ และตรงนี้ก็ ก็มองไปก็จะวิวสวยประมาณนี้ทุกท่านเนาะประมาณนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ชมวิวอีกที่หนึ่งเนาะขึ้นไปบน หินตรงนี้เนาะทุกท่านเนาะ นี่ครับ สวยมากนะครับ ครับเสียงที่ได้ยินไม่ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็ ท่านที่มาสักการะแล้วสมหวังสมปรารถนาท่านก็มาแก้บนกันเนาะกันเนาะ บนกับ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรของพวกเรา ชาวไทยชาวทหารเรือเนาะกัน เดี๋ยวให้ดูท้องทะเลตรงมุมนี้เนาะ นะครับจะก็จะเห็นเรือประมงเรือหาปลานะกันเนาะ อันนี้เป็นจุดทิ้งกล่องประทัดนะทุกท่าน นะครับ ตรงนี้เรียกว่าแหลมปู่เจ้าแล้วกันเนาะแหลมปู่เจ้าเนาะเขาแหลมปู่เจ้าแล้วกันเนาะ ขึ้นมาสูงพอสมควรตอนขึ้นก็ลำบากพอสมควรเนาะ ต้องใช้รถที่มีกำลังเยอะๆขึ้นมาแล้วกันเนาะเพราะขึ้นเขาทางชันมากประมาณ อ่าเกือบสี่สิบห้าองศานะท่านเนาะ แต่ขึ้นมาแล้วคุ้มมากเลยครับวิวสวยมากเลย นี่ครับวิวสวยมากเลยครับทุกท่าน อืมก็จะมองเห็นตัวเมือง อ่าสัตหีบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกท่านเนาะ วิวสวยจริงๆนะทุกท่าน เดี๋ยวให้ทุกท่านดูตรงนี้ให้เต็มอิ่มเลยนะทุกท่านเนาะ ค่อยๆดูเนาะ สวยไหมครับทุกท่านสวยไหม สวยมากๆเลยนะทุกท่านเนาะ นี่ครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะพาทุกท่านมาอีกนะฮะ เป็นการมาครั้งแรกของช่อง ผัวเมียละเหี่ยใจนะครับ ปรากฏว่าตอนขึ้นมา ก็ครูรัฐกลัวเนื่องจากเป็นทางชันก็เลยไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้เนาะเป็นผมขึ้นมาคนเดียวกับเด็กๆเนาะทุกท่าน ให้วิวดูวิวตรงนี้แบบ ยาวๆช้าๆนะทุกท่านเนาะสวยมากเลย อ่ะครับเดี๋ยวเราไป สักการะ เสด็จเตี่ยนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะทุกท่าน นี่ครับตรงนี้นะครับทุกท่านนะ แต่ผมก็จะให้ดูตรงนี้ด้วยนะทุกท่านเนาะ เป็นสัญลักษณ์ของ อ่า แหลมปู่เจ้าทุกท่านเนาะ อันนี้เรียกว่า ประภาคาร ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะทุกท่านเนาะ ก็ จะเปิดไฟให้สังเกตจาก การเดินเรือเนาะการเดินเรือทั้งเรือประมงนะครับและเรืออื่นๆก็ใช้ประภาคารนี้เป็นจุด หาพิกัดได้ท่านเนาะหาพิกัดทุกท่าน ทุกท่านไม่เคยเป็นทหารก็อาจจะไม่รู้ว่าหาพิกัดคืออะไรเนาะ เป็นการใช้เป็นอ้างอิงพิกัดว่าเราอยู่ตรงไหนของทะเลของประเทศไทยประมาณนี้ ทุกท่าน ผู้คนก็เข้ามาสักการะท่านเยอะมากนะครับ รถต้องเข้าคิวขึ้นมานะครับเพราะว่าขึ้นได้ทีละคันทางแคบแล้วก็ชันนะทุกท่านเนาะ อันนี้ก็เป็นวิวอีกมุมหนึ่งเนาะท่าน อีกฝั่งหนึ่งของ ของเขาปู่เจ้านะครับ ของแหลมปู่เจ้าเนาะ ท่าน อ่า นี่คือทางที่ขึ้นมานะครับ ชันมากนะครับ ต้องต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ ใช้เกียร์หนึ่งลากเกียร์ขึ้นมาเลยนะ ถ้ารถ อ่าออโต้ก็ต้องใช้เกียร์ low ขึ้นมานะท่าน อืมก็ ให้ชมวิวเต็มอิ่มแล้วก็จะพาทุกท่านไป กราบสักการะท่านเนาะ อ่าครับ ท่านก็จะประดิษฐานอยู่ที่ อ่ามณฑปแห่งนี้เนาะท่านเนาะมณฑป ศาลพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณแหลมปู่เจ้าทุกท่าน ครับเดี๋ยวมาสักการะองค์ท่านพร้อมๆกันนะทุกท่านนะ
หนึ่งสอง ถ่ายให้ป้ามานั่งกับแม่ หนึ่งสอง